สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ
สวยเลย ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันนี้แบบว่ารู้สึกแบบว่าเหมือนกับเป็นงานจิบน้ำชา หรือว่าเป็นงานที่แบบว่าเหมือนพี่เออยากอยากได้พูดคุยกับพี่ๆน้องๆนักข่าว แล้วก็ทุกท่านนะคะ คือคือเริ่มต้นยังไงดีคือเราก็ผ่านสถานการณ์โควิดมา แล้วก็พี่เอก็ประกาศว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำอาชีพแบบว่าเป็นนักปั้นแล้ว แต่ด้วยการที่ก่อนโควิดนะคะพี่เอก็รับเด็กมากลุ่มหนึ่งอย่างเนี้ยค่ะ ซึ่งเป็นประมาณเจ็ดคนอย่างเนี้ยค่ะ เวลารับมาอยู่ที่บ้านอย่างเนี้ยค่ะ เวลาเจอโควิดปุ๊บ เราก็ให้เด็กแค่ train อย่างเดียวก็คือทั้งร้องเพลงทั้งเรียน acting เพื่อจะไปสู่วงการบันเทิงเหมือนกับพี่ๆรุ่นรุ่นผ่านมาอย่างเนี้ยค่ะ แล้วด้วยด้วยด้วยพี่เอไปเน้นอาชีพเป็นแม่ค้าด้วยทำธุรกิจหลาย ๆ อย่างเพื่อที่จะดูแลทุกคนอย่างเนี้ยค่ะ ก็เลยบางทีมันอาจจะช้าในการที่จะทำ entertain ให้กับน้องๆอย่างเนี้ยค่ะ แล้วด้วยมีสถานการณ์มีอยู่วันหนึ่งอย่างเนี้ยค่ะ มีอยู่วันหนึ่งอะค่ะ ก็น้ององศาซึ่งเป็นน้องคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มนี้ แล้วก็ปกติน้ององศาเนี่ยก็คืออยู่ลพบุรีแล้วก็จะมาอยู่ที่บ้าน แล้วเวลามาที่บ้านเนี่ยค่ะ คุณพ่อเขาก็จะมาส่งมาเฝ้ามานั่งดูองศาเรียนร้องเพลงเรียน acting แล้วก็พ่อพ่อแม่น้องๆทุกคนด้วยเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่เป็นแค่พ่อองศาคนเดียว แล้วแต่บังเอิญมีอยู่วันหนึ่งพ่อองศากลับบ้านแล้วก็เส้นโลหิตในสมองแตกแล้วเสียชีวิต มันทำให้พี่เอคิดคิดกับตัวเองว่า ไม่ได้แล้วแหละ คือเวลามันไม่เคยรอใครเลย เหมือนกับเหมือนเวลาวารีไม่เคยรอใคร ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างอ่ะ บางคนที่รอจะเฝ้าดู ก็ไม่ได้ดูเหมือนกับพี่เอไปช่วยงานศพพ่อองศา แล้วก็มีคุณยายแก่ๆในงานศพเดินมา แล้วก็บอกว่า รอดูผลงานหลานอยู่นะ เราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนเราเป็นคนมีโอกาสที่จะช่วยเขา พี่เอก็เลยเราต้องทำแล้ว พี่เอก็โทรไปหาพี่แอม ซึ่งพี่แอมเป็นคนแต่งเพลงที่พี่เอชื่นชอบ แล้วก็พี่เอบอกพี่แอมขาเนี่ยเราให้น้องเขา train แล้วก็ให้น้องเขาฝึก acting ทุกอย่างมันนานจนเหมือนกับพ่อเขาอะค่ะ ไม่มีโอกาสได้ดูลูกเขาแล้วอย่างเนี้ยค่ะ เพราะว่าพ่อได้เสียชีวิต เพราะฉะนั้นเราต้องรีบทำอย่างเนี้ยพี่แอมก็เลยแนะนำว่าอย่างนั้นเรามา cover กันก่อน ก็ cover เพลงพี่แอมก็คือเพลงรักแรก แล้วก็น้องอีก สี่ห้า คนก็ cover เพลงหลาย ๆ เพลงที่จะให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ดูอย่างเนี้ยพี่เอก็เลยรู้สึกกับตัวเองว่าเรายังมีประโยชน์ที่จะช่วยเหลือคนอยู่ก็คือช่วยเขามีผลงาน ช่วยทำให้ทุกคนทางบ้านได้ดู ได้ดูพวกเขาได้รู้จักพวกเขา เราไม่ใช่ว่า ความไม่แน่นอนไม่ได้เกิดขึ้นแค่พ่อองศาอย่างเดียว แม้กระทั่งพี่เอก็เหมือนกัน เราก็ไม่ได้อยู่ค้ำฟ้าตลอดไป พี่เอก็เลยอยากทำอะไรก็ต้องทำอะไรเนี้ยให้เร็วที่สุด เพราะว่าพี่เอก็คิดว่าถ้าให้น้องๆรอให้น้องๆเล่นละครแล้วให้ทุกคนได้เจอเนี่ยคงใช้เวลาอีกปีนึงถึงสองปี เพราะว่าทุกคนก็ทราบว่าการทำละครแต่ละเรื่องมันใช้เวลานานมาก พี่แอมกับพี่เอก็เลยคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา โปรเจกต์ที่แบบว่าให้น้องๆได้ cover เพลง แล้วพี่เอก็ทำช่อง YouTube เป็นของตัวเอง เพื่อให้ทุกคนได้ได้เจอเด็กๆก่อน ก็ชื่อชื่อช่องว่า A Entertainment เนี่ยค่ะ ซึ่งพี่เอก็จะมาทำ Entertainment ทุกๆอย่าง ทั้งทำ ทำน้องๆที่เป็นนักแสดงไทย หรือว่าเอาศิลปินต่างชาติมาจัดคอนเสิร์ตอะไรทุกอย่าง ก็จะอยู่ใน A Entertainment หรือไม่ก็ทำทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับ Entertain ทำทุกอย่างที่เปลี่ยน Entertain ให้เป็น Business ทำให้ทุกอย่างที่ให้ Entertain กับ Business มันรวมกันได้ แล้วก็สามารถ go ไปสู่ความสำเร็จให้กับทุกๆคน วันนี้พี่เอก็เลยรู้สึกว่าพี่น้องสื่อมวลชนก็เป็นคนสำคัญของพี่เอเหมือนกับดาราในสังกัดของพี่เออย่างเนี้ยค่ะ พี่เอพี่เอก็เลยอยากชวนทุกคนแบบเหมือนมานั่งคุยมานั่งพูดกันเมื่อกี้ได้คุยกับแจ็คว่าเนี่ยพี่แจ็คล่าสุดก็ไปงานศพพี่ตุ้มนะที่ที่นาสารเราก็ไปมาเพราะเราให้ความสำคัญทุกคนเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นดาราหรือสื่อมวลชน หรือผู้จัดการดาราหรือ entertain จริง ๆ แล้วคือเป็นก้อนเดียวกันแต่ทุกคนแค่ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ต้องทิ้งกันอย่างเนี้ยค่ะ วันนี้ก็เลยชวนทุกคนมามานั่งพูดคุยเผื่อทีหลายคนอยากถามเรื่องราวของพี่เอเรื่องราวของน้องๆพี่เอเรื่องราวของโปรเจกต์พี่เอต่างๆอย่างเนี้ยค่ะ ก็เลยมาเป็นวันนี้ขึ้นมาที่จะชวนทุกคนมานะคะ อย่างนั้นพี่เอก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ได้รู้จักกับเด็กพี่เอซึ่งเป็นเป็นคนแรกที่ที่ทำให้เราได้ได้มาเจอกันด้วยวันนี้
สวัสดีครับผมองศานะครับ
ชื่อเล่นอะไรครับองศาชื่อเล่นองศาเลยใช่ไหมครับ
ชื่อเล่นองศาครับผม
องศาโอเค
สวัสดีครับอู๋กิตติภณนะครับ
ส่วนน้องอูตอนนี้เล่นอยู่ช่องสามนะถ้าใครไปเอ่อมหาชัยอะไรแบบนี้ค่ะ ผ่านบิ๊กซงก็แวะได้นะคะ เป็นทำธุรกิจอยู่ตอนนี้คือเป็นทำเป็นเจ้าของบิ๊กซงอยู่ไอ้เนี่ยค่ะ เป็นลูกเจ้าของบิ๊กซงนะคะ ใครอยากไปซื้อของแวะหิวน้ำหิวเนิ้มนะคะ บอกแม่อูได้นะคะ ว่ารู้จักกับอูขอน้ำฟรีอะไร
<laughs>
ขออะไรฟรีได้เลยได้เลย
ได้เลยครับขอแค่
แวะหน่อยนะคะอ่ะคนต่อไปนะคะ ทาคิอ่ะทาคิแนะนำตัว
สวัสดีครับทาคีครับผม
เออ
สวัสดีครับผมอเล็กซ์นะครับ
นี่น้องอเล็ก มอส
สว
โอ้ยมันนั่ง
สวัสดี
อ่ะเอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะพี่มอสค่ะไม่ไม่ค่อยดี
เออ
สวัสดีครับผมมอส
น้องมอส
น้องมอสเป็น
นักเรียนในรอย
ไอตำรวจ
นะคะจบปีนี้ตอนนี้กำลังฝึกงานอยู่ก็เลยมีเวลามาร้องเพลงให้พวกเราฟังบ้างอย่างเนี้ยค่ะนะคะต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับผมเลโอนะครับ
เลโอ
เลโอ
ค่ะ เลโอค่ะ
สวัสดีครับผมดนนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะได้รู้จักกับทุกคนแล้วนะคะนะคะ